ไอ้บุญจันทร์ไอ้บุญจันทร์เสียงอีสานพี่น้อง สดๆพี่น้องเสียงอีสานพี่น้องเนาะนะครับผม มาตรฐานดีพี่น้องเนาะ
ลูกมาหอดมาถามหาแนวกิน
ว่า
ลูกเป็นใครลูกก็สบายเดี๋ยวค่อยถามมันบอก
ลาลาลาไอ้พาไปหาหมอ
มึงเบิ่งบ่อยหรือเปล่าท่านว่ามึงอย่าเป็นตัวอย่างมึงเนี่ย
ไอ้บุญจันทร์
มาหาเรียนใหม่น้ำไอเบียมา
แขกไปไทยมามึงไม่ไอ้คนบอกมึงเหรอ สแต็กแดกเราเขาไม่ได้กินให้เขา
ไอ้บุญจันทร์เชื่อ สุด
เบิ้งเบิ้งเบิ้งอันห่อหมกหวกไอ้บุญจันทร์แน่น่ะ
สู้หมอ สู้เป็นซ้ำนี่
นี่
เขาก็ไอ้บุญจันทร์เป็นหนี้หลายก็ได้ข่าว
มึงมีภาษามาสอนเลยมึงเหรอ มึงเลยมามาด่ากูเลยมึงก็ยังอายกูอายคนเหรอ
เป็นว่าไปคุณจันเราเป็นเอื้อยกว่านี้ก็เสียไปเป็นสั่งไปสอนอะไรจังไหน
เลือดตัวบนนี้หน่อยได้สมมติห่วงนอน
หมอ มึง
เวลาไปนอนไปลามึงไปโรงเรียน
ไปบนนี้ได้จ้า
โอ้สามคน หนี
ไอ้บุญจันทร์ไอ้เห็นเอง
ไม่คอยดีไอ้บุญจันทร์
บุญจันทร์ เมียมึงเนี่ยเมียมึงเนี่ย
เองเลยบอก
เมียฉันนี่เปล่าค่ะ ไอ้บุญจันทร์เปล่าเมียฉันนี่
มาต้องตีทำลายมึงจังว่าอายมึงเฮ็ดได้กับคน ลอย
เมียนี่นี่ล่ะป้าหน้ามันหลุด
แหกตาลูก ลูกก็ยังน้อยน้อย
แมน
ไปกับสล็อก
ก็ตัวแมนจันทร์ก็ได้
มึงเก่งมากมึงก็ปลูกปก
โอ้ย โอ้ ไอ้เมียเต่าได้ละไอ้เมียเต่าได้ละ โอ้ย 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 มึงก็สัวแมงแท้ โอ้ย โอ้ยไอ้บุญจันทร์ โอ้ย มันโทษเด็ดโทษเป็นเมียหักแน่เด็ดโทษ
กำลังโอ้ยไอ้บุญจันทร์กำลัง
หาตัวตัวบุญจันทร์ก็ได้นะ ป้า ป้าเก็บกิ้งมาป้าเดี๋ยวเขาเตะนะ เออ กูก็พาขึ้น
มาได้ตัวมาได้น้อยนี่เนาะ
โอ้ยเขาโรงเรียน เบอร์มันง่วงนอนไปไหนกับพามันมาเนาะ โอ้ย โอ้ย มันก็ตัวแมงแต่มึงตาด
พูดกันทั้งต้น อีว่า
โอ๊ย ลูกมึงน่ะ ลูกมึง
กะซ้ำกะว่า ลูก
เออ ว้าว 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 เอ้ย เอ้ย ป้า ป้า แม่ป้า เจ็บบ่แม่ป้า
มาหาไปหาผู้สาว
เออ
ใส่มาเลย เอ้ย เอ้ย กอดกัน
นี่นะ วางหัวไป
ไก่ตายแล้วเดี๋ยว
โอ๊ย โอ๊ย บอกโอ๊ย ลูกกู
ยืนจ้องแข้งหัวนะ
เออ
เลยจะเลยค่ะ
ผู้ใดมาบ่นี่ มาไป พามา เออ
เฮ็ดจังซี่หมายความว่าจังได
เออ
ฮะ ไอ้ยังกล้าเฮ็ดจังซี่ จะมาลักเมียลูกเมียเมียอยู่นี่แม่นบ่
เออ
เอาแข้งฟาดเลย เอาแข้งฟาด
เออ
เรื่องนี้ให้อธิบายได้เลย
อธิบายแม่มันยังลูกมันอยู่หั่น
มันเอามาอธิบายอย่างนั้น กูนี่
รีบบอก
เอาแข้งฟาดมาเลยแป้ง
มึงอยากฮู้แม่นบ่ว่ากูเป็นไผ
เมียน้อย
บอกให้มึงตาแจ้งเด้อ อีราตรีผู้ฮ้าย
เออ
กูนี่ละเว้ย เป็นเมียอ้ายบุญจันทร์
มึงเมียน้อย
บุญจันทร์จังได๋ พ่ออีเมียอ้ายบุญจันทร์นี่ลูกชายแล้ว สองกล่าวบอกกล่าวมาบ่มึงเอาหน้าไปก่อนนะเนาะ แล้วลูกแบบมึงนี่บอก ใครเขาจะเป็นเมีย กูมามื้อนี้กูอยากมาเบิ่งหนังหน้ามึงซื่อๆนี่ล่ะ ว่ามึงก็สิงามนี่
เอามันก็ซัวแท้อีนี่
ผู้ให้ผู้ให้ หน้าผีก็หน้าผี
เออ
จัดการมัน
อ้าย โอ๊ย อ้าย มันก็ซัวแม่งแท้ ลูกมึงนั่นน่ะ ลูกมึงนั่น ลูกมึง
จัดการมันข่อยเดี๋ยวนี้เลยเอง
เรื่องนี้ปล่อยเป็นหน้าที่ของเอื้อย ซุ่มผีเป่า แม่นพวก
สมบทบาทนี่แม่ โอ้ย รอดเบี้ยกูคนเดียวด้วย โอ๊ย ลูกกู ลูกกู
สมน้ำหน้าซุ่มสูงอ่ะ
เออ
บอกแล้วว่าจะไม่ญาติผัวกู
เอากูวางซะ
ตึงใส่สมองเรานำไปเด้อ การญาติผัวคนเห็นมามันก็ดี ตายแล้วนี่ซุ่มสูงนั่นน่ะ
โอ๊ย
เดี๋ยวจะไหน
กูเหลือใจเด้เนาะ
เอ๊ะ สภาพอย่างมึงนี่มันที่กูเสียมึงถึงนี้นะ คือผีเย้ เมียกูก็ต้องจังซี่เว้ย
หัวกะล้านจักมันหม่องใดดีดอกเนาะ
โอ้ย
เมียกูยัง
โอ้ย
มึงเบิ่งคักๆ ว่านี่มึงว่ากูเป็นไผนี่
เย็น
ก็พ่อค้าควายมีปอบ พ่อค้ากล้วยพอมึงติ
เออ
หมอผีให้เกียรติลูกประคำกูเนี่ยเพียง
เดี๋ยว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 
กูคือหัวว่า
ข้าคุ้ยพอ
ซุ่มสนีซุ่มสนีหีลอย
โอ้ย
กูจะไปถอนหลอยให้หมาพ่อใหญ่พง
เออ
สมน้ำหน้ากะลาหัวจอกกระเทาะหน้าแว่นพายเรือปลุกแอน กูบอกแล้วเก่งกับไผ่บอกเก่งมาเก่งกับทีมงานเมียน้อย เอาขอเสียงทีมงานเมียน้อยนะคะ
โอ้ย
เพราะฉะนั้นสูต้องหนีจากเฮียนหลังนี้
ยอดวิวกูขึ้นบ่สั่น เออ
กูสิเกตที่ให้ละ
โอ้ย
กว่า
นี่แปะกับห้องกันพี่น้องเอ้ย
ถือกล้อเพิ่น เอาล่อโยกไปใส่มันมันต้องเอาไหลว่าถูกกันนะถูกกระโปงแม่
กับผลงานเสียงอีสานพี่น้องนะผลงานเพลงมวลมวลพี่น้องเนาะ
มีกระสือแม่มึงติ
เออ
ขี่รถลง
โอ้ย
ก็กูเตียวหนีกูดิ
เบิดเท่านั้น
ไอ้หัวกู
เออ พี่น้องเอ้ย ช่วงโศกเศร้าพี่น้อง
กันเป็นใจ ไอ้บุญจันทร์เกิดเลย น้ำตาไหลบ่ควรนา
เป็นผู้ดีนะบอกฮาจะบอกบุญจันทร์เนาะ พี่น้องกับผลงานบทบาทนะครับผมบทโศกนะพี่น้องเนาะ กับผลงานเสียงอีสานนะครับผม
มีแต่คนอีสาน
ให้กำลังใจนะครับพี่น้องปีนี้เป็นปีทองของเสียงอีสานนะครับ ผีบังตาเทวดาบังเงาพี่น้องนะครับผลงาน มวลมวลกับผลงานเพลงต่อก่อนนะครับทางน้องขอนแก่น นะครับ เรียกตัวมึงน้อยๆมันนอน โอ้ย โอ้ย มาตีเพลงหน่อยยาย ป้าตีเพลงเถอะป้า
แม่ปลาคือตีงามแท้
ถูกเตียนกูเนี่ย
โอ้ย เออ
พากันย่างกันเท หัวพวกแม่ไปแม่
สวย
สวยว่าสวย
แม่นแม่นชุดไทย
เข้าในดงพงป่า ตอนเวลา
ใช่เป็นซุปบทบาทปีนี้นะครับผม กับหมอลำเรื่อง ผีบังตาเทวดาบังเงา โซนบาดๆ อีพี่น้องเนาะ สติเมียเราได้บัดนี้
ข้าบอกแต่น้องผู้บ่าวอยู่หั่นล่ะ
ผู้บ่าวมันจะเรียนใช้กระเทยอีปอบ
ว้า
จักแล้ว แต่เคยมักกันกับพี่ตัวซุมื้อ
ว้า
เป็นหยังไอ้บุญจันทร์คือเฮ็ดจังซี่
ทำใจสลาบักบุญจันทร์มันมีเมียใหม่แล้ว มันบ่ได้มักมึงแล้ว
เมียก็เมียกระเทยดอก
สีที่ไหนก็ต้องมีนั่นน่ะ
เออ
ไอ้ตะกี้
จะเรียกตนบ่ได้น้อยเลย
มันไล่กูหนีออกจากเฮือนแล้ว เขาสิพาหลานไปอยู่ไสละบัดนี้
เออ
มาเดี๋ยวกูสิพามึงไปอยู่กับฤาษีตาไฟนี่นะ
เป็นบ้าติ
เป็นหยัง
เป็นอีแม่เมียสองสามคนฤาษีกับข่มขืนน้องว่า
อีผากมึงเอ้ย เว้าหยังก็บ่คิดแน่เนาะ คันฤาษีตาไฟสิข่มขืนสู กูบ่ปล่อยลอยนวลฮอดสูก็แล้วกันล่ะ
สิเฮ็ดจั่งใดเอ้ย
เอี้ยนี่สิข่มขืนฤาษีก่อน
ว้า
เห็นไหม พร้อมแล้วออกเดินทาง เอามาแบกกันของแพ้ อ่ะ อะไร เอา
ครับผม เต้ยพี่น้องเต้ย เฮ้อ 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 ทักทายนะครับผม แฟนคลับ